ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่คุณจะได้พบกับข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และรีวิวแบบเจาะลึกวันนี้เราขอพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถยนต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้อย่าง ATMOS สองพัน รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า กับการพัฒนาที่โดดเด่นทางด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่เหนือระดับพร้อมระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย และความคุ้มค่าในทุกมิติ สำหรับ ATMOS สองพัน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดทั้งภายนอกและภายใน ดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกและเส้นสายตัวถังที่สะท้อนความสปอร์ตหรูหรา เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีระบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ให้กำลังแรงขึ้นแต่ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิมส่วนระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที ปรับจูนใหม่เน้นความนุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็วแม่นยำ ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างราบรื่น เรื่องราคานั้น ATMOS สองพัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้มากขึ้น เมื่อเทียบกับออปชั่นที่ให้มาถือว่าคุ้มค่าอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ลิตรในการใช้งานจริงนับว่าทำได้ดีเยี่ยมในกลุ่มรถขนาดกลางระดับพรีเมียม การขับขี่จริงบนถนนทั้งในเมืองและทางไกลให้ความรู้สึกเงียบและมั่นคง ประหยัดน้ำมันแต่ไม่ลดทอนความสนุกในการขับ ภายในห้องโดยสารของ ATMOS สองพัน ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ทั้งห้องเก็บของด้านหลังและพื้นที่ใต้พื้นทำให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกล และยังมีระบบระบายอากาศแบบแยกโซนสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางให้กับทุกคนภายในรถ ทางด้านเทคโนโลยีความบันเทิง ATMOS สองพัน มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วระบบเสียงรอบทิศทางรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่แม่นยำและสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control สรุปแล้ว ATMOS สองพัน ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ทั้งทันสมัย ปลอดภัยขับสนุกและประหยัดพลังงานด้วยราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่ได้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้ หากคุณกำลังมองหารถใหม่ที่ครบเครื่อง อย่าลืมลองพิจารณา ATMOS สองพัน ไว้ในลิสต์ของคุณ และหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ